สีสันเมืองเลย และการแสดงหน้ากากนานาชาติ จังหวัดเลยจัดงานมหกรรมศิลปวัฒนธรรมระดับนานาชาติ Thailand International Mask Carnival สองพันยี่สิบห้า หรืองานสีสันเมืองเลย และการแสดงหน้ากากนานาชาติ ภายใต้แนวคิดหลัก หลากหลาย สร้างสรรค์ ยั่งยืน พร้อมแนวทาง ต่าง คล้าย ใช่เลย สะท้อนอัตลักษณ์ความหลากหลายทางวัฒนธรรมของไทย และอาเซียน ผ่านสัญลักษณ์หน้ากากจากทั้งนานาชาติและท้องถิ่น โดยมีนายไพลิน ลิ่มเจริญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้จะขึ้นโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเลย ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีประชาชนและนักท่องเที่ยวร่วมงานเป็นจำนวนมาก สำหรับมหกรรมศิลปวัฒนธรรมระดับนานาชาติ Thailand International Mask Carnival สองพันยี่สิบห้า หรืองานสีสันเมืองเลย และการแสดงหน้ากากนานาชาติ ซึ่งมีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่นอกฤดูการท่องเที่ยว และยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ทางวัฒนธรรมไทย สู่เวทีนานาชาติ พร้อมขบวนพาเหรดหน้ากากจากนานาชาติจาก เจ็ด ประเทศได้แก่ อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ จีน เกาหลีใต้ อินเดีย และหน้ากากภูมิภาคจาก เจ็ด จังหวัดของไทยได้แก่ ผีสุ่มชัยภูมิ ผีตาโขนสกลนคร ผีตาโม่เพชรบูรณ์ หุ่นเชียงยืนขอนแก่น ยักษ์คุอำนาจเจริญ หุ่นกระติบ มหาสารคาม ผีโผนนครพนม พร้อมด้วยการแสดงวัฒนธรรมสามผี อัตลักษณ์เฉพาะของเมืองเลย ได้แก่ ผีตาโขน ผีขนน้ำ ผีบุ้งเต๋า และภายในงานยังมีกิจกรรมหลากหลาย อาทิ เวิร์กช็อปศิลปะพื้นบ้าน การออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อป และอาหารพื้นถิ่น จึงขอเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยว ร่วมแต่งกายด้วยหน้ากากหรือชุดประจำชาติ เข้าร่วมงานมหกรรมศิลปวัฒนธรรมระดับนานาชาติ Thailand International Mask Carnival สองพันยี่สิบห้า หรืองานสีสันเมืองเลย และการแสดงหน้ากากนานาชาติ ในวันที่ สามถึงหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานพญานาคภูไหลคำมา ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย
สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น